สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แอตตัมนะครับ จะมาพูดถึงแนะนำต้นไม้อาทิตย์ละพันนะครับ ต้นนี้นะครับคือ monstera นะครับ thaicon นะครับ ก็คือเป็นมอนชนิดหนึ่งนะครับ ที่ให้ใบด่างนะครับ ก็จะมีความสวยงามเนาะเพราะด่างเขาจะด่างนิ่งนะครับ และใบลักษณะเขาก็จะเป็นในเรื่องของใบแฉกพอโตขึ้นใบเขาจะฉีกไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะสายพันธุ์ก็คือ จะมีด่างกระจาย นะครับ แล้วก็ราคาจะสูงขึ้นตามลายด่างเนาะอย่างกรณี ขาวเยอะกว่าเขียวมากๆนะครับ กระจายเยอะๆเลยเขาจะเรียกคีบูเล่นะครับตอนนั้นก็ราคา ไปแตะหลักหมื่นเลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ตำค่อนข้างชอบนะ เพราะว่า ด้วยความที่ ลักษณะของลายใบแล้วก็ ความทนนะครับของด่างเพราะปกติด่างเนี่ยอย่างอัลโบอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเลี้ยงแล้วไปโดนแสงแดดบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ หรือน้ำชื้นเกินไปใบเขาก็จะ เป็นขอบไหม้นะครับ แต่ว่าในลักษณะของไทคอนเนี่ย เขาจะทนทานกับภูมิอากาศของเราค่อนข้างมากนะครับ มีหลายที่บอกว่าเขาเกิดได้จากไม้ สายพันธุ์นี้เกิดจากแลบนะครับ ที่ให้ลายด่างเกิดการผิดปกติขึ้นมานะครับ การเลี้ยงดู อย่างแอดเนี่ยครับนี่ใบใหญ่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้คือมือแอดนะครับ ใหญ่เนาะใหญ่มากนะครับ ก็ ตัวนี้เลี้ยงดูไม่ยากนะครับ อันนี้แอดโดนแดดบ่ายเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ขอเพียงแต่ว่าเขาแข็งแรงพอนะครับ แล้วก็ เวลา เราไปยุ่งอะไรเขาเนี่ยเท่าที่แอดสังเกตคือเปลี่ยนที่อยู่เขาหรือว่าเปลี่ยนกระถางอะไรเนี่ย เขาจะนิ่งไปสักพักนะครับ อาจจะเป็น1เดือนถึง2เดือนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ส่วนการเลี้ยงดูของแอดก็ใช้กับมะพร้าวร้อยนะครับ แล้วก็ พ่นยาฆ่าเชื้อราบ่อยๆนิดนึงนะครับ ถ้าเลี้ยงกรณีอย่างบางผมเลี้ยงเนี่ย เลี้ยงใต้สแลนนะครับ ก็อาจจะโดนความชื้นบ้าง ก็จำเป็นจะต้องพ่นถี่ขึ้นนะครับ นี่ก็คือใบที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็ทาง leafandfern ก็ กำลังจะทำการ แยกต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้เลยนะครับผม ในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากที่จะสอบถามข้อมูลเข้ามาในการเลี้ยงดูนะครับ หรือว่า ข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นไม้เฟิร์นก้านดำนะครับ หรือไม้ใบเนาะไม้ด่างนะครับ หรือกระทั่งบอนบางประเภทเนี่ยทางเราก็มีนะแอดก็สะสมไว้อยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่า คุณตั้มครับ inbox เข้ามาใน IG ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คุณตั้มขายไม้ต้นนี้อย่างเงี้ยบางทีเราก็ทำไว้แล้ว แล้วก็ คือที่ Leafandfern เราเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ซื้อมาขายไปนะครับเราเป็นลักษณะที่ว่ามาเลี้ยงแล้วก็ปลูกเองนะครับเรื่องความแข็งแรงของ leafandfern เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไม้ทุกต้นเราแข็งแรงแน่นอนแล้วก็มีแม่พันธุ์ที่เราค่อนข้างคัดสรรมาสำหรับลูกค้านะครับผม ข้อมูลในที่ลูกค้าจะติดต่อเข้ามาหาทางช่องทางออนไลน์ของ leafandfern ได้เนี่ย ก็จะมี1นะครับ Facebook นะครับแฟนเพจนะครับ leafandfern นะครับแล้วก็ <coughs> จะมีในช่อง IG Channel ก็ leafandfern นะครับแล้วก็YouTube Channel เนี่ย ก็คือช่องทางของ leafandfern นะครับ ยังไงเนี่ย แอตตัมก็ขอฝาก เพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับ กดไลค์กด share นะครับ ถ้าสำหรับ IG ก็ฝาก follow ด้วยนะครับส่วน YouTube Channel เนี่ยจะมีกระดิ่งนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆในการแนะนำต้นไม้นะครับ กดกระดิ่งติดตามให้แอดหน่อยนะครับ แอดก็จะทำคลิปดีมาฝากเนาะเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมา ก็ติดสงกรานต์นะครับก็เลยจะเข้าสงกรานต์แล้วงานลาดก็เยอะอยู่เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำสวนอย่างเดียวนะทำงานไปด้วยเลี้ยงไปด้วยนะครับ ก็ฝนนี้ฝากเพื่อนๆนิดนึงครับฝากข่าวสารนิดนึงก็คือ หลังฝนนี้คิดว่าสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเฟิร์นก้านดำที่ถามเข้ามาเยอะนะครับ แอดก็จะพยายามทำออกมา เพื่อจำหน่ายเนาะ นะครับว่าอย่างน้อยๆอ่ะไม้ที่ผมเลี้ยงก็คือไม้ที่สวนเล็กๆในกลางกรุงเทพนะครับ อากาศก็ค่อนข้างผันผวนแล้วไม้ก็ค่อนข้างที่จะมาพักตัวที่นี่แล้ว นะครับคืออยู่ได้เลี้ยงในกรุงเทพได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด share ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะครับผมขอตัวไปทำงานก่อน นะครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ